ตอนนี้ <laughs> น้องตุ๊กตาก็บอกว่ามาเบิ่งหยังพวกนั้นนะ อันนั้นคือปลาคูณบ่ เออเฮ็ดอะไรจังได้มันจัน เฮ็ดอะไรจังได้
แล้วว่าเบิ่งปลานี่
เออเฮ็ดอะไรจังได้มันบัดนี้เนี่ย
เออมันก็บอก
เฮ็ดอะไรจังสิได้มัน
บอกปลา อ๋อแต่บอกปลานะเออคือแต่บอกเล่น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 
พี่น้องเบิ่งนั่นนะ พี่น้องเบิ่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 ง
อ่าของมันหลาย
เออมองหันบ่มีไผเอาได้ขึ้นไปนั่นก็บ่ได้ปะ
ได้หามันบ่มีเหือเข้าไปนี่นะ
หลายแยงขนาดเบิกปลาเต้นตอนนี้น้องตุ๊กตาเพิ่นกะ เพิ่นสนใจปลาหม่องนี่พี่น้องเว้ยมันคูณอยู่หม่องนี้ ก็เลยให้น้องทรายเพิ่น ก็เลยให้น้องทรายเพิ่นมาส่ง เพิ่นติดจอดอยู่หม่องนี้เด้ เอาเราจะเอาอย่างไปเอาเออ พี่น้องตอนนี้น้องตุ๊กตาก็ ไป หม่องปลาที่มันหลายๆตอนแรกที่ให้เบิ่ง เพิ่นก็หาวิธีไปจนได้เพิ่นก็ไปยืนอยู่หม่องนี้ แต่มูซึกว่าได้เลยพี่น้องไหมเดี๋ยวเราสิมาลุ้นกันว่าได้แค่บาง ปลา พี่น้อง ม่วนเด้ม่วนเด้ ยออีกแล้วพี่น้องยออีกแล้ว คักแล้วคักแล้ว ยอเลยจานยอเลยจาน เอออ้าบาทนี่ที่เอามาขึ้นพี่น้อง สุดยอด สามบาทสี่บาทที่เต็มกระมองแล้วพี่น้องเอ้ยคักแล้วคักแล้ว ยออีกแล้วพี่น้องป้าบาทนี่เจ้า หน่อยกว่าเมื่อกี้นี่ ยออีกแล้วพี่น้อง ม่วนเด้ พี่น้องเอ้ยม่วนเด้พี่น้องหลังจากยอปลาได้สามสี่บาท ก็ได้กลางกระยังแล้วพี่น้องตอนนี้ก็ได้เทใส่กระสอบเรียบร้อยแล้ว คักคักขนาดเลยพี่น้องเพราะหม่องนั่นหม่องเวิร์นนะ มันเวิร์นเวิร์นปลาแล้วมันละมันละมันละตุ้มกันอยู่หม่องหัน มาเขาสิมาจุจง เบิ่งน้องตกตาอีกรอบนึง ปล่อยละม้วนนะเขาเจ้าพี่น้องเลย ยอแล้วเฮือบ ปอบ่ได้ปานใดรอบนี้นะ พี่น้องไอ้พี่น้อง สุดยอดสุดยอด มองบ่ได้บาทนี่ตอนนี้เราก็มาหาสาวแหล่บ้านนาเจ้าสวยเด่นสวยดังเดือนจันเพง โอ้ยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เขาก็มามุ่งหน้าอยู่กับสาวแหล่บ้านคอนแก้วนะพี่น้องนะเออมันกำลังจอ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 ขึ้นมาจัน ปลานะพี่น้องเบิ่งนี่นะน้ำมากี่หินนี่ จอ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 ขึ้นมา มันหอดแล้วยังยอเลยไหม เออสาวแหล่บ้านนาเจ้าตั้งกระดุงเก่งแท่ละนะคนงาม สาวแหล่บ้านนาเฮาพี่น้องเฮ็ดลาว เฮ้ย ปา พี่น้อง จวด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 